ไปใช่ไหมครับ แล้วก็ กดไฟไฟจะขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ก็คือถอดออกมานะครับ แล้วก็เปิด
ฝาถังได้
ถังน้ำมัน เกิดว่าจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็
แล้วก็ใส่
หมุนมาที่ตำแหน่งนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ก็สตาร์ท
เสียงโอเคนะ อันนี้เสียงเท่าเดิมเนาะ
เท่าเดิมดิ
เท่าเดิมครับ
อ๋อ มีไฟ shift light ด้วยไหมพี่ ไอตัวไฟเปลี่ยนเกียร์ที่ตั้งรอบได้ใช่ไหม
ไฟ
ใช่ใช่ตัวที่ว่าถึงรอบเราจะเปลี่ยนถึงรอบแล้วมันจะกระพริบใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้ดีละ
ตำแหน่งเกียร์ก็มีบอก
มีบอกครับ ตอนนี้เป็นเกียร์ว่าง
เนาะ เออ
ครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งก็เอาลงเกียร์สองกันขึ้นอย่างนี้ก็ รู้สึกแน่นมาก
เสียงเสียงท่อแน่นเลย
สุดยอดอะ
เออแน่นดีนะ
แดง แดงก็ได้
เดี๋ยวโทษให้
ตอนบ่ายน่าจะได้ ได้ เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมโทรแจ้ง
โอเคครับผม
ก็ได้